ฝ่าบาท หากว่าเราทำตามกฎของพุทธะแล้วล่ะก็ แล้วอะไร คือความแตกต่างระหว่างสาวกพุทธะกับเรา
นั่นคือสิ่งที่เราอยากกำจัด
ฝ่าบาท หนทางสู่ความจริงของพุทธะ ดูหมิ่นพราหมณ์อย่างเราอย่างใหญ่หลวง เขาไม่นับถือความรู้สึกเรา เขาไม่นับถือธรรมเนียมของเรา และเขา จะสร้างกฎพวกนี้มาได้ยังไง
ท่านเข้าใจผิดใหญ่แล้ว พุทธะไม่เคยพูดจาว่าร้ายถึงพราหมณ์ หลายปีมานี้นั้น เขาช่วยคนขลาดเขลาให้พ้นจากความไม่รู้ คนเรานั้นต่างเอาเปรียบกัน ด้วยความแตกต่างมากมายที่เราสร้างขึ้นมาเอง เขาแค่กำจัดมันออกไปเท่านั้น และนั่นก็คือความจริงอันสูงสุด พวกท่าน ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ก่อนพวกท่านจะท้าทายเกียรติของพุทธะ ข้าจะบอกอะไรให้ ข้าเคยวาง มงกุฎไว้แทบเท้าเขา แต่ว่าเขาคืนมันกลับมา อำนาจ ของความโลภและกิเลสทำอะไรพุทธะไม่ได้ เหมือนกลิ่นเหม็นที่ไม่อาจเข้าใกล้พุทธะ ได้แม้แต่น้อย เขาคือราชาเหนือราชา เขาสละทุกอย่าง กลายเป็นยาจก เขามีอำนาจเหนือกว่าเราทุกคนรวมกัน
ถวายบังคมฝ่าบาทถวายบังคมท่านรับปากเราแต่ท่านไม่ได้ปกป้องพวกเรา เราถูกปล้นระหว่างทางที่ไปค้าขายที่เมืองวัดชีเราถูกทำร้ายและบาดเจ็บด้วยนะฝ่าบาท
ข้าส่งทหารไปคุ้มกันพวกเจ้าแล้วนี่ แต่ทหารของท่านไม่ยอมปกป้องพวกเรา
ใช่
มีทหารแค่5 นายที่สู้เพื่อพวกเราและถูกโจรป่าฆ่าตายด้วยท่านแม่ทัพ
พะยะค่ะ
นี่มันอะไรกัน มีคนขัดคำสั่งของข้า
ขออภัยฝ่าบาท ข้าเพิ่งได้รับข่าวมาเมื่อกี้ ว่าในกองทั้งสองคนของเราได้บวช เป็นภิกษุแล้ว พอข้าถามเหตุผลพวกเขาพวกเขาก็ตอบว่า อยากจะเดินตามรอยเท้าของฝ่าบาท บนเส้นทางที่ไม่ใช้ความรุนแรง
ฝ่าบาท หากทุกคนบวชเป็นพระหมด เราจะมีอันตรายใหญ่หลวง ข้าไม่ได้คิดแค้นส่วนตัวกับพุทธะ แต่ว่า นี่คือเหตุผล พุทธะกลายเป็นภิกษุทั้งที่เป็นวรรณกษัตริย์หากนักรบทำตัวเหมือนกับพราหมณ์การบริหารบ้านเมืองต้องมีปัญหาแน่ๆเขาปล่อยให้เหล่าทหาร บวชเป็นพระได้ยังไงกัน ท่านดูพวกเขาสิ ฝ่าบาทหากทหารทุกนายในมคธไปบวชเป็นพระ ใครจะปกป้องบ้านเมืองนี้
คำถามของราชครูมีเหตุผล หากผู้ปกป้องกลับวางอาวุธลง แล้วใครจะปกป้องคนบริสุทธิ์ ฝ่ายตรงข้ามของข้ายกประเด็นนี้ขึ้น แล้ววางอุบายใหม่ มีการโต้เถียงว่าภิกษุมีอิทธิพลกับทหาร และพร่ำสอนศาสนาให้พวกเขา พุทธะ ความกังวลของข้ามันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆข้าเป็นเจ้าเมืองแท้ๆ แต่ข้าภาวนาไม่ให้เจ้าเมืองอื่นๆลงโทษภิกษุผู้บริสุทธิ์ ท่านจะต้องแก้ไขปัญหานี้พุทธะ
ไม่ต้องห่วงอาชาติศัตรู เราไม่ได้ตั้งใจให้ทหารเอาคำสอนเรื่องละความรุนแรงไปใช้ และละทิ้งหน้าที่ของตน ละทิ้งบ้านเมือง ละทิ้งชาวบ้านละทิ้งราชาของเขาแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง งั้นจากนี้ต่อไป ข้าจะประกาศกฎเกณฑ์ ในการเทศเสียใหม่ ว่าห้ามภิกษุทั้งหลาย พร่ำสอนศาสนาให้กับทหาร อานนท์ จงนำความนี้ไปแจ้งให้ทุกกลุ่มรู้ด้วย
พุทธะ ข้าเข้าใจเรื่องไม่ใช้ความรุนแรง แต่ก็มีคำถามอยู่ในใจมากมาย
จงพูดมาเถิดอาชาติศัตรู
หน้าที่ของราชาแม่ทัพและทหารคือทำสงคราม กับอริราชศัตรู ทำให้ชาวเมืองอยู่ในกฎ และระเบียบ ท่านพูดถึงความนอบน้อม ไม่ใช้ความรุนแรง พูดถึงการช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก แล้วท่านจะยอมให้ข้าลงโทษคนผิดเหรอ การทำสงครามเพื่อปกป้องบ้านเมืองปกป้องครอบครัวมันถูกต้องหรือเปล่า
มันเคยเกิดขึ้นแล้วอาชาติศัตรู มีงูพิษ ตัวหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่ง และเจ้างูตัวนั้นมันกัด ชาวบ้านหลายคนจนล้มตายไป ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว เด็กๆไม่กล้าออกไปเล่นนอกบ้าน ตรงใกล้ๆต้นไม้ที่งูขดอยู่ ต่อมานั้น มีภิกษุรูปหนึ่งผ่านไปทางนั้น นั่งลงพักใต้ร่มเงาไม้ของต้นไม้ต้นนั้น งูจึงออกมาฉกเขา พอเห็นภิกษุ ไม่ทุรนทุรายอะไร งูจึงประหลาดใจ ภิกษุบอกงูว่า ตอนที่เจ้ากัดคน ตอนที่เจ้าทำร้ายคนเหล่านั้นน่ะ พวกเขาต้องเจ็บปวดมาก บางคนถึงกับต้องเสียชีวิต งูซึ่งบำเพ็ญตบะมาตลอด มันตัดสินใจ ที่จะไม่ทำร้ายใคร และไม่กัดใครอีก เมื่อเห็นงูทำเช่นนั้น ชาวบ้านจึงค่อยๆลดความกลัว พวกเขาหยอกเย้ามัน เด็กๆเล่นกับมันเหยียบหางมันบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยทำร้ายใคร มันหิว อ่อนแอลงเพราะความเจ็บปวด ตอนกลางคืน มันต้องกลืนกินก้อนกรวด ตอนกลางวัน มันต้องโดนผู้คนทำร้าย งูตัวนั้น มีบาดแผลบาดเจ็บมากมาย เพราะชาวบ้านทำกับมันเหมือนมันเป็นเชือก วันหนึ่ง ภิกษุรูปเดิมเดินทางผ่านมาอีก พอเห็นสภาพของงูตัวนั้นแล้ว เขาก็เสียใจมาก ระหว่างที่รักษางูเขาก็ถามมันว่า ทำไมเจ้าถึงได้เป็นแบบนี้ งูตอบเขาว่า เพราะข้าได้ตระหนักรู้ และหยุดฉกกัดผู้คน ภิกษุหัวเราะ และได้พูดว่า ข้าห้ามเจ้ากัดคนก็จริง แต่ทำไมเจ้าถึงต้องเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเองด้วย ทำไมเจ้าหยุดขู่ฟ่อฟ่อ อะไรที่มากไป ถึงไม่ใช่ความรุนแรง มันก็กลายเป็นความรุนแรงได้ คนเลวควรจะกลัวท่าน ควรถูกลงโทษจากความผิดที่ก่อ แต่จำไว้ว่า ศาลไม่ควรลงโทษ ด้วยความคิดเกลียดชังส่วนตัว และคนผิด ควรที่จะถูกลงโทษ เพราะความผิดที่เขาก่อไว้เท่านั้น
หากความโกรธโลภ ความริษยามาบังตา ข้าคงให้ความยุติธรรมไม่ได้
เอาชนะความชั่วด้วยความดี หากความชั่ว อยู่เหนือความดีเมื่อไหร่ มนุษยชาติจะต้องสิ้นสูญ หากท่านต้องทำสงคราม เพื่อที่จะกำจัดความชั่ว ถ้างั้นก็จงทำเถิด แต่อย่าทำสงคราม เพียงเพราะตัวท่านเอง หากว่าท่านต้องทำให้ทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
พุทธ คำสอนที่ปราดเปรื่องของท่าน คลายความมืดมน ในใจของข้าไปจนสิ้น ท่านทำให้ข้ารู้แจ้ง ข้าโชคดีที่ท่าน เข้ามาในชีวิตข้า
อานนท์